สวัสดีครับ อาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนมาแล้วครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับทำให้ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำของ YouTube ไปแล้วนะครับ และจะทำคลิปดีๆนะครับ ให้ทุกท่านได้นำไปใช้นะครับ อย่างมีความสุขเลยก็ว่าได้นะครับ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เปิดเผยนะครับ ความลับของสีผึ้งนะครับ และก็จะมีผู้โชคดีนะครับ ที่ผมได้ส่งสีผึ้งไปให้ฟรีๆเลยนะครับ และผู้ที่ดูดวงกับเรานะครับ และคนที่สนใจสีผึ้งมหาเสน่ห์ มหาลาภมหารวยนะครับ ต้องมาดูคลิปนี้กันให้ได้เลยนะครับ เพราะจะบอกถึงความลับสีผึ้งที่ทุกท่านยังไม่รู้นะครับ และคลิปนี้จะทำให้มันกระจ่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ พร้อมวิธีใช้งานนะครับ บทสวดเสริมพลังสีผึ้งและคาถา ใช้งานสีผึ้งนะครับอันนี้จะมีครบเลยนะครับ เรียกว่า ฟังครั้งเดียวแล้วเข้าใจเลยนะครับ และก่อนที่จะไปฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้กรุณาครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยครับ ถามว่าสั่นกระดิ่งดีอย่างไรครับ แน่นอนครับ พอสั่นกระดิ่ง พอผมทำคลิปนี้ส่งเข้าไปก็จะแจ้งเตือนทุกท่านนะครับทำให้ทุกท่านได้ฟังก่อนรู้ก่อน รู้ก่อนก็รวยก่อนครับ รวยก่อน หรือแก้ไขได้ก่อนครับ ก็จะ โชคดีนะครับ ผ่านได้ก่อนคนอื่นนะครับ เห็นไหมครับ ดีมากเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะก็ฝากด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้โอกาสมาพิธี กวนสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับ และนำภาพบางส่วนบางตอนนะครับ มาทำคลิปนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ ลักษณ์ราชสีห์จริง ๆ อีกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประวัตินะครับของสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับ เรียกว่า ใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณนะ แล้วก็ทาเพื่อให้เกิดโชคลาภค้าขายสำเร็จ และยุคนี้ก็เป็นยุคออนไลน์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ขายได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังปัดเป่าโพยภัยต่างๆนะ เป็นที่รักแก่เทพมนุษย์และเทวดา แล้วก็พวกของมนต์ดำต่างๆนะไสยศาสตร์นี่ก็จะปกป้องได้ด้วยนะครับ เข้ามาถึงตัวเราไม่ได้ เพราะของชิ้นนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ และท่านใดถ้าเกิดจะ ชอบสวดมนต์อยู่แล้วนะครับ แล้วมีสีผึ้งเนี่ยก็แนะนำให้สวดคาถาพระเศรษฐีนวโกฏเพิ่มไปด้วยนะครับ เพราะว่า เศรษฐีนวโกฏคือเศรษฐีทั้ง9ท่านสมัยพุทธกาลครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้สวดเราก็จะร่ำรวยเหมือนท่านไปด้วยนะครับ แล้วก็คาถาสาริกาลิ้นทองครับ เป็นการเพิ่มพลังให้กับ สีผึ้งของเรานะครับ แน่นอนครับส่วนประกอบก็ต้องมี ผึ้งนะครับ เรียกว่าคัดมาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ว่านสาวหลงครับ โอ้โหแค่ชื่อก็บอกแล้วครับ หลงแน่นอนนะครับ ต่อมาเถาวัลย์หลงอีกครับ เถาวัลย์หลงนี่ถ้าใครไปเผลอไปแตะไปอะไรโดนนะครับ เรียกว่าทางออกอยู่ใกล้ๆนี่อาจจะออกไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นชนวนมวลสารหนึ่งของตรงนี้นะครับ แล้วก็เสน่ห์จันแดงครับ โอ้โห แค่ชื่อก็บอกแล้วครับ มีเสน่ห์นะครับ ไม่พอครับ ว่านเสน่ห์จันหอมอีก อันนี้เนื้อหอมเลยนะครับ เสริมเมตตาค้าขายร่ำรวยเลยครับ ต่อมาก็ต้นรักนะครับ ต้นรักเนี่ยชื่อก็ส่งเสริมเรื่องความรักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเอาไม้มาทำไม้พายครับ ที่กวนทำให้ คนรักคนหลงนะครับ ว่าได้เลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ พูดง่ายๆ คือของทุกอย่างทุกชิ้นนี่มัน เรียกได้ว่าละเอียดพิถีพิถันมากนะครับ นี่ก็เป็น พิธีกวนนะครับ แล้วก็จะมี ช่วยกันก่อครับ เป็นศิษย์น้องนะครับ เนี่ยฮะมีกอกแล้วก็ปิดฝานะครับ ตั้งใจทำกันอย่างมาก และก็ทำที่วัดด้วยนะครับ สังเกตได้จากพระพุทธรูปเห็นไหมครับ แล้วก็มี พระสงฆ์ครับ หรือเจ้าอาวาสนะ เจ้าอาวาสวัดเจ้าอามนั่นเองนะครับ แล้วก็มีท่านอาจารย์ ลักษณ์เลขานิเทศในสมัยนั้นนะครับ ก็หมายความว่า มีทั้ง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และครูบาอาจารย์เห็นไหมครับ พิธีนี้ครบเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับ ที่ให้ตัวกับผมได้ไปร่วมกวน โอ้โห อยู่ใน กระทะด้วยกันเลยนะครับ ทำให้ได้รับพลังดีๆนะครับ เมตตามหานิยมนี่เรียกว่ามากันเต็มๆเลย ก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครได้ สีผึ้งที่อาจารย์เกตส่งให้ไปนะครับ หรือได้มาดูดวงกับอาจารย์เกตเทวานะครับ แล้วอาจารย์เกตเทวาจะส่งสีผึ้งให้ฟรีๆเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่า จะเป็นนิมิตหมายมงคลที่ดีนะ ใครรวยแล้วรวยขึ้นไปอีกนะ ใครติดขัดอะไรก็จะดีขึ้นเบาขึ้นนะครับ และดูสิครับ สีผึ้งชื่อขุนแผนมนตานาคราช ขุนแผนนี่ก็ฤทธิ์เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ ศักดิ์สิทธิ์ขลัง มนตานาคราชก็โชคลาภความร่ำรวยเรียกว่าได้ทั้ง เงินทองและความสำเร็จเลยนะครับ เรียกว่าครบเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม และนี่ครับก็ได้รับพยัญจากท่านอาจารย์ลักษณ์นะครับ เทวบุตรนาคราชนะครับ เห็นไหมครับ บอกแล้วครับพิธีเขาศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ทำในวัด นี่ครับมาถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อาจารย์เกตเทวานะครับ จะมา บอกวิธีการใช้งานนะครับ อย่าง หมดเปลือกเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ เริ่มต้นเราก็อาจจะทาลิปมันลิปสติกอะไรก่อนก็ได้นะครับนี่ครับตัวอย่างรีวิวเลยนะครับ พอทาเสร็จนะครับ นี่ครับเราก็จะมีสีผึ้งนะครับ นี่ครับสีผึ้ง เห็นไหมครับ นี่ครับ มีบทสวดอยู่ด้านข้างแล้วเห็นไหมครับ เราก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ นิ้วชี้นะครับ วนประมาณ3รอบ 1 2 3 นะครับ แล้วก็มาทำกับนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็สูดกลิ่นนิดนึงนะครับ เพื่อให้ เพราะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นหอมนะครับทำให้ โล่งโปร่งนะครับ แล้วทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ตั้งจิตดีๆนะครับ แล้วก็พูดว่า จิตติมิติโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา เป็นที่รักเมตตา เจรจาสิ่งใดสำเร็จ ซื้อง่ายขายคล่อง ไปติดต่อสิ่งใดจงสมปรารถนา แล้วก็พูดสิ่งที่เราต้องการต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยณชาลิติ แต่ทีนี้นะครับ ตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ตอนทานะครับ เวลาทาต้องทาอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ประมาณสัก3รอบนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ก็คือ เป็นการเรียกว่าสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ เป็นการรีวิวนะ หรือการใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวทำให้อีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับ ใครยังจำไม่ได้ดูนะครับ 1 2 3 นะครับ แล้วก็ ทำปฏิกิริยากับนิ้วโป้งเรานะครับ แล้วก็ สูดลมหายใจนะครับ แล้วก็ท่องเลยนะครับ จิตติมิติโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาเป็นที่รักเมตตาเจรจาสิ่งใดสำเร็จ ซื้อง่ายขายคล่องไปติดต่อสิ่งใดจงสมปรารถนา ขอให้ช่องอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชน มีคนดูเป็นล้านล้านวิวนะครับ และมีคนดูดวงส่วนตัว เป็นล้านล้านคนนะครับ สปอนเซอร์เข้าอีกเป็นล้านล้านชิ้นนะครับ และออกอีเวนต์อีกหลายร้อยล้านงานเลยก็ว่าได้นะครับ นับต่อจากนี้ไปนะครับ และแฟนคลับนะครับของอาจารย์เกตเทวาครับที่ดูอยู่ณขณะนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเจรจาค้าขายหรือเจรจาติดต่องานอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่นได้เซ็นสัญญานะครับ ได้ขายรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ โรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับ แล้วก็ ทำสิ่งใดก็ขอให้สมความสำเร็จสมปรารถนานะครับ ทุกประการนะครับณชาลิติ นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับ และสุดท้ายก็ขอฝากเสื้อนะครับ เทวดาพระศุกร์นะครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์เกตเทวาได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการใช้งานสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและท่านใดสนใจอยากดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวานะครับก็ค่าครูอยู่ที่799 บาทเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าจะ ฟันเปรี้ยงเลยก็ว่าได้นะครับจะดูแบบแม่นยำเลยนะครับมีทั้งเบอร์โทรนะครับนี่ถ้าแน่ๆก็ 062-624-6242 ได้เลยนะครับเบอร์นี้ก็เบอร์ใหม่เบอร์สวยด้วยนะครับโทรง่ายนะครับถ้าไลน์ก็เกรด65นะครับ ID นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อจองคิวได้เลยนะครับก็บอกว่าเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแล้วโอนเงินมานะครับถึงเวลาก็โทรมาดูได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปสีผึ้งก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ